สวัสดีครับสวัสดีครับผมเนทหมอดูจิตตยิปซีนะครับ พบกันในวันอาทิตย์นะครับที่ 23 พฤศจิกายน 2568 วันนี้จะมาพูดถึงชาวราศีกันนะครับ ประจำวันที่วันนี้นะครับ ชาวราศีจันทร์เปิดราศีกันเปิดไพ่มาได้10ถ้วย เห็นไหมครับมันมีไฟไม่ค่อยมี โอเค10ถ้วยก็คือ ครอบครัวจะอบอุ่นนะครับร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็จากที่เคยเข้าใจผิดกันหมางเมินกันไม่แบบโกรธเคืองกันก็จะกลับมาคืนดีกันนะครับแล้วก็ ให้อภัยกันเป็นหนึ่งเป็นอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับปองดองกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร คนครอบครัวที่อยู่เดินอยู่ที่ไกลก็จะกลับมาหามาอยู่ด้วยกันกลับมาอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ ใครแล้วก็คนที่ ครอบครัวไหนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแตกแยกหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่มันจะกลับมาเข้าใจและคืนดีกันได้ครับ คู่รักคนรักที่ทะเลาะกันก็จะกลับมาคืนดีกันสำหรับชาวราศีกันณวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคน ใครที่มีคู่รักหรือมีครอบครัวที่อบอุ่นหรือไม่อบอุ่นก็ตาม ขอให้ดูแลคนข้างกายให้ดีนะครับใส่ใจห่วงใยดูแลกันทำให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าเขาจะเห็นค่าหรือไม่เห็นค่าหรือจะรักหรือไม่รักเราแต่อย่างน้อยเขาก็คือพ่อแม่บุพการีพี่น้องญาติพี่ป้าน้าอาอะไรก็แล้วแต่ก็ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับแล้วก็แต่ก็ต้องรักตัวเองด้วย ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนชาวราศีกันประจำวันอาทิตย์วันที่ 23 พฤศจิกายน 2568เนทหมอดูยิปซีก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่า อะไรก็ได้นะครับที่มันคอนเทนต์สำหรับคอนเทนต์นี้หรือว่า มาคุยกัน ตอบถามกันได้ยินดีให้คำปรึกษาได้ครับหรือว่าดูดวงทำนายดวงชะตาได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับพบกับผมเนทหมอดูจิตตยิปซีนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 เรามาดูชาวราศีตุลกันครับ ชาวราศีตุลได้2ถ้วย ไพ่ออก2ก็ จะได้พบรักพบคู่หรือว่าคู่ครองนะครับมีคนจะมีคนคู่ครองที่มีอยู่แล้วอาจจะช่วยเหลือคำจุนอุปถัมภ์หรือคนที่กำลังจะเข้ามาใหม่หรือว่าที่กำลังจะเจอหรืออะไรเงี้ยฮะ จะมีโอกาสได้พบเจอคู่แล้วก็คนที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเพื่อนก็เพื่อนดีหรือว่าจะเป็นคู่หุ้นทำธุรกิจก็ได้ ลงทุนร่วมหุ้นร่วมร้านหรือว่าจะทำร้านร่วมกันทำธุรกิจร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะมีคนหนุนนำแล้วก็ จะมีคนมาช่วยเหลือนะครับ สำหรับชาวราศีตุล ก็สำหรับทุกๆราศีเลยก็ขอให้ทุกคน ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe หรือว่าช่วยเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับเนตรหมอดูจิตตยิปซีครับ วันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ วันหน้าครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับพบกับผมเนตรหมอดูจิตตยิปซี กับเช้านี้วันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เช้านี้มาดูดวง คนเกิดราศีพิจิกนะครับ พิจิก ไพ่ได้1ถ้วย เอ้ยหนึ่งใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ครับ1เหรียญขอโทษครับ1เหรียญ ก็คือ ประสบความสำเร็จสุขสำเร็จสมหวังนะครับใครคิดจะแบบว่าที่คบกันอยู่แล้วจะร่วมลงร่วมหอแต่งงานหรือว่ามั่นหมายอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจะได้มั่นได้แต่งงานกันนะฮะได้เป็นครอบครัวได้สร้างครอบครัวกัน วิวาครับมีวิวาสมรสอะไรเงี้ยได้จดทะเบียนสมรสหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ในทางดีนะครับในทางกฎหมายนิตินัยพฤตินัยหรือว่า นั่นแหละครับได้ดีครับ ชัดเจน แล้วก็ ใครที่จะได้เดินทางใครอยากเดินทางไปต่างประเทศหรือว่า ไปทำงานไปเที่ยวก็จะได้ไปนะครับ เดินทางในประเทศด้วยอะไรเงี้ยก็ได้แล้วก็ได้ไปทำงานต่างจังหวัดอย่างที่คิดอ่ะ คิดจะทำงานที่ไหนจะได้สมหวังนะครับ ดีมากครับไพ่นี้แล้วก็สำหรับคนลักษณะ ราศีพิจิกนะครับ ก็เท่านี้ครับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเนทหมอดูจิตตายิปซีครับ วันนี้มาในวันพุธที่เท่าไหร่เนี่ย พุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้มาพบกับชาวราศี ธนู ราศีธนูนะครับ ราศีธนูไพ่ออกมานี่2ไม้เท้า เนื่องจากพวกคุณเป็นคนที่รักธรรมชาติมาก แล้วก็ชอบเที่ยวทะเลชอบภูเขาชอบห้วยน้ำลำธารอะไรก็ได้ที่มีน้ำไหล ชอบมากมีความสุขมากแล้วก็ภูเขาเห็นหมอกเห็นอะไรเงี้ยชอบมาก ก็จะได้เดินทาง ไปที่ที่คุณต้องการนะครับ ไม่ว่าเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศต่างจังหวัด ก็คือจะมีดวงเดินทางไปได้ไปรอบโลกเลยหรือไม่ก็ได้ไปทำงานหรือไปหาคนรักหรือว่า ย้ายถิ่นฐานเนี่ยจากเมืองนึงไปอีกเมืองนึง จากประเทศนึงไปประเทศนึงก็เป็นได้ครับ แล้วก็ การงานมันจะมั่นคงขึ้นฮะหมายถึงว่าพอโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะแก่งแล้วก็ รวยขึ้นครับรวยขึ้นแล้วก็ดีขึ้นทั้งสภาพแวดล้อมภูมิอากาศคือเบื่อจากที่เดิมแล้วไม่ไหวแล้วในเมืองแม่งรถติด หรือไม่ก็มลพิษอะไรเงี้ยคือต้องการหนีมลภาวะที่เป็นพิษนะครับ ก็จะได้ออกไป สูดอากาศ บริสุทธิ์แบบทำงานที่บ้านรีสอร์ทกิจการรีสอร์ทหรืออะไรเงี้ยก็ได้หรือไม่ก็ ร้านกาแฟคาเฟ่หรือไม่ก็อะไรที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติครับเพราะคุณรักอยู่แล้ว แล้วมันจะไปได้ดีครับ ยังไงก็ฝากไว้สำหรับคนราศีธนูนะครับ วันนี้ก็ผมเนสก็หมอดูจิตตยิปซีก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์หรือว่ากดแชร์หรืออะไรก็ได้ที่เป็นกำลังใจเล็กๆให้หมอดูเล็กๆคนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับกับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน 2568 กับผมเนสหมอดูจิตตยิปซีนะครับ ชีวิตคุณต้องดีขึ้นเพราะชีวิตคุณสำคัญสำหรับผม ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคนเกิดราศีมังกรนะครับ ราศีมังกรวันนี้ได้ไพ่ เป็นไพ่ควีนดาบก็คือราชินีถือดาบ คุณต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆแล้วก็มุ่งมั่นอดทนสู้สุดใจครับเหนื่อยมากเหนื่อยแบบ เหนื่อยท้อแล้วก็บางทีก็อยากตายแบบว่าไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันคือ ทำอยู่คนเดียวครับทั้งบ้านทั้งครอบครัวแบกรับภาระอยู่คนเดียวเลย ต้องทั้งค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่ทั้งเรื่องลูกเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องธุระปะปังในบ้านในครอบครัว คุณต้องแบกรับไว้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคนราศีมังกรในช่วงนี้ แล้วก็แต่ประเด็นสำคัญที่อยากเตือนไว้ก็คือ อย่าใจดีผิดคนนะครับอย่าใจอ่อนใจดีกับคนผิดแล้วก็อย่าหลงผิดเป็นถูกและหลงเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อย่ารักคนผิดอย่าเชื่อแค่คำพูดเขาดูการกระทำเขานะครับ ว่าเขาทำอย่างที่พูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ จะได้ไม่หลงกลไม่หลงคารมหรือว่าไม่เสียผลประโยชน์ไม่โดนหลอกไม่โดนมิจฉาชีพหลอกหรือว่าไม่โดนคนที่บอกว่ารักหรือว่า เรารักหรือเขารักเราบอกว่ารักเราหรือเรารักเขาก็ตาม มาหลอกทำให้เสียทรัพย์เสีย ตัวหรือเสียใจอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้คนราศีมังกรหรือทุกๆคน มีสติในปัญญาใช้มีสติใช้ปัญญาในการดำรงชีวิตนะครับ ทุกคนมันมีอุปสรรคอยู่แล้วแต่ขอให้ผ่านไปได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูหรือมา ได้ยินหรือมาเห็นนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือ คอมเมนต์หรือคอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมด้วยนะครับเนมโดจิต FC ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับเช้าวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2568 กับผมเนสหมอดูจิตตายิปซีนะครับ วันนี้เรามาดูคนที่เกิดราศีกุมกันครับ ราศีกุมไพ่อยากบอกอะไรก็คือไพ่ได้ออกมาเป็นไพ่สองดาบ สองดาบความหมายก็สองก็คือความหมายบอกว่า ถึงเวลาเลือกถึงเวลาตัดสินใจแล้วนะครับ ทางต้องถึงทางแยกแล้วคุณยื้อมานานแล้วก็ดื้อมานานแล้ว ถ้ามันดีมันดีกว่านี้ไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการงานหรือว่าการเงินอะไรเงี้ย ถ้าวันนี้คุณไม่ตัดสินใจอะ ชีวิตมันก็จะไม่เดินหน้าไม่ไปต่อนะครับ ถึงเวลาต้องเลือกต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะเลิกจะคบ จะเลิกจะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าจะเลิกลงทุนอะไรกับที่มันไม่ได้อะไรคืนมาเลย มันไม่ได้ผลประโยชน์หรือไม่ได้เห็นคุณค่าเราเลยทำไปก็ไม่ดีอยู่ไปคิดว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นมันไม่ใช่นะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใคร ได้ ตัวเราเองเรายังแทบยังดื้อกับตัวเองเลย บางทีเรายังไม่เชื่อตัวเองเลยนะครับ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีกุม ถือว่าเป็นคำ ความหวังดีจากผมแล้วกันครับ เลือกแล้วก็โฟกัสสิ่งที่ทำให้คุณพัฒนาได้ในทุกๆด้านแล้วก็เป็นผลประโยชน์ ไม่ใช่เรื่องเงินนะครับหมายถึงผลประโยชน์ในทั้งร่างกายและจิตใจคุณที่อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้น จิตใจหนักแน่นเด็ดเดี่ยวกล้าลุยกล้าเผชิญหน้ากล้าตัดสินใจขึ้น จงเลือกสิ่งนั้นครับ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองครับ ครับวันนี้ชาวราศีกุมฝากไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเนสหมอดูจิตตยิปซี ในวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 วันนี้เรามาดูชาวราศีมีนกันนะครับ ราศีมีนโหเปิดมาเป็น10ดาบ เจ็บปวดใจเลยครับ ทุกข์ทรมานเรื่องความรักการเงินการงานสุขภาพครอบครัวมันเป็นช่วง ขาลงของชีวิตเลยสำหรับราศีมีนช่วงนี้ ต้องหนักแน่นนะครับต้อง หนักแน่นอ่ะแล้วก็อดทนมากๆมีสติรอบคอบคิดใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งฟูมฟายหรือว่าร้องห่มร้องไห้ถูกทิ้งหรือว่า ถูกบอกเลิกหรือว่า โดนไล่ออกจากงานหรืออะไรเงี้ยครับก็แต่ว่า มันจะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเวลามันจะหมุนแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้วมันจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ครับแต่วันนี้ ต้องรับกรรมหน่อยครับบางทีหมายถึงว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วอะ แต่ถ้าเขาไม่เห็นค่ามันก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะอยู่จุดนั้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องความรัก เขาจะทิ้งไปยังไงเราก็ต้องรักตัวเองอยู่ดี หรือว่าการงานถ้าเขาไม่พอใจเขาบีบให้เราอยู่ไม่ได้หรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องหาทางไปทางอื่นนะฮะก็ต้องดิ้นกันไป เพราะถ้าเราไม่มีประโยชน์หรือเขาเห็นว่าเราไม่มีคุณค่าพอเราก็อยู่ไม่ได้ตรงนั้นนะครับ ส่วนสุขภาพก็ระวังเรื่องปอดเจ็บหน้าอกหายใจลำบากขัดติดขัดอะไรเงี้ยนะฮะ ระบบทางเดินหายใจอะครับ เพราะมันเกิดจากการทำงานหนักแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนน้อยไม่ได้พักผ่อนนะครับ สุขภาพก็ช่วงนี้ก็ต้องระวังเป็นหวัด ไซนัสหรือว่า น้ำมูกไหลเยอะครับก็ต้องระวังปวดหัวไมเกรนด้วย รักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศหนาวมาก ดูแลสุขภาพด้วยครับสำหรับคนราศีมีนและทุกๆคนที่ได้เจอกัน วันนี้ผมเนทหมอดูจิตใจซีก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเนทหมอดูจิตตยิปซี ในเช้าวันนี้เที่ยงแล้วครับวันอาทิตย์ที่30พฤศจิกายน2568วันนี้เรามาดูดวงคนเกิดชะตาของคนเกิดราศีเมษนะครับ ไพ่ออกมาเป็นสามไม้เท้า สามไม้เท้าก็คือ คุณต้องการอิสระในการใช้ชีวิตคุณต้องการบินได้ด้วยตัวเองเดินได้ด้วยตัวเองยืนได้ด้วยตัวเอง ต้องการเป็นเสาหลักให้ทุกคนได้แล้วคุณก็เป็นเสาหลักให้ตัวเองได้ คุณทำได้แล้วนะครับ คุณมาถูกทางแล้วสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำสิ่งที่กำลังเดินอยู่